เสนอ เกมกำแพงซ่า
สวัสดีครับแน่นอนครับและนี่คือเกมกำแพงซ่า ทุกวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะครับเราจะมาซ่าด้วยกันเย็นๆทางช่องเจ็ดแห่งนี้นะครับแน่นอนนะครับวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับเป็นเรียกว่าจะเป็นพี่น้องหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะฮะแต่ว่าเขาใช้นามสกุลเดียวกันฮะวันนี้เป็นหัวหน้าทีมคนหนึ่งวัยรุ่นอีกคนหนึ่งไม่รู้รุ่นไหนนะฮะเพราะผมสีขาวแล้วไปพบกับคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับคุณแจ็คและคุณหน่อยเชิญยิ้ม
โอ้แจ๊ด แจ๊ด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ดีครับ
ยังไงฮะลงคือเป็นญาติกันฝ่ายไหนหรือว่าอะไรยังไงทำไมถึงแบบ
ถึงจะใช้เชิญยิ้มด้วยกันแต่ว่า ต้องห้ามหันกัน
ไม่นับญาติ
ไม่นับญาติ
ลุงงอกจะพูดอย่างนี้
อย่าเรียกลุงออก
เรียกว่าอะไร
เรียกพี่ดีกว่า
นี่ไงนี่ไงเรียก
ผมไม่ยอม
ผมไม่ยอมไม่ยอมเลยฮะ
ไม่ยอมที่จะยอมแพ้เขา
โอ้ยแค่เสียงก็เป็นรองแล้ว
นี่เสียงเป็นอะไรเสียงเป็นอะไรเนี่ย
เสียงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกเสียงผมดีมาก
อ่า
เสียงผมใสมาตลอด
ฮะ
เหรอ
จังหวะเมื่อสักครู่นี้ผ่านน้ำพอดีน้ำท่วมตรงนี้เสียงจมน้ำไปเลยครับผม
นั่นไง
ตายแล้ว
สรุปแล้ว
ครับผม
ทั้งสองท่านอยู่คณะเดียวกัน
ครับ
ครับผมเชิญยิ้มเหมือนกัน
เชิญยิ้มเหมือนกัน
ใช้เชิญยิ้มเหมือนกันคนหนึ่งวัยรุ่นอีกคนหนึ่ง
ครับผม แก่
อย่าพูดคำว่าแก่มันหยาบคายพูดว่าเกิดมานานดีกว่า
พูดว่าอะไร อ๋อ
วันนี้นะฮะคุณเป็นหัวหน้าทีมสองคน
ครับ ครับ
ลูกทีมคุณเป็นยังไงบ้างสีแดงก่อน
ลูก ลูกทีมของผมเนี่ยจะบอกให้นะครับผม
ฮะ
เป็นคนที่มีคนเคารพนับถือมากมาย
อ่า
เป็นครูครับผม
เฮ้ย
คนหนึ่งเป็นครูสอนศิลปะป้องกันตัวคนหนึ่งเป็นครูสอนเรียกว่าสอนเด็กๆครับผมเอาเสียงมือต้อนรับครูปีใหม่และครูโจ้ครับ
เชิญเลยครับ
ทีมสีแดงคุณปีใหม่และคุณโจ้สองคุณครูผู้น่ารักและอารมณ์ดีสุดๆ ที่วันนี้ขอซ่าท้าชนกำแพงเพื่อนักเรียนของเขา
สองครูเขา สนุกสนานเป็นครับ เป็นยังไงครับ
สวัสดีครับ เป็นคุณครูจริงๆเหรอฮะ
สอนศิลปะป้องกันตัวครับ
สอนศิลปะป้องกันตัวฟังนี่ชื่อครูอะไรฮะ
ครูปีใหม่ค่ะ
ครูปีใหม่
ครูปีเก่าครับ
เป็นไงครับผมครูปีใหม่ครูปีเก่า
ครูตลกด้วย
ครูปีใหม่และครูครูโจ้
ครูโจ้ครูโจ้
ครูโจ้ครับ
ครูโจ้ครูโจ้นี่สอนศิลปะ
ครูโจ้ ครับผม
ป้องกันตัวอย่างเช่นอะไรฮะ
ครับ
อ่ายูโดยูยิตสูมวยปั้ม เอ็ม เอ็ม เอ ครับ
เป็นทุกอย่างพูดง่ายๆเป็นทุกอย่าง
อ๋อ ทุกอย่าง
ได้ข่าวว่าเป็นแชมป์ด้วยเหรอ
เป็นแชมป์ด้วย
เป็นแชมป์ด้วยเหรอ
ครับผม
เก่งว่างั้นเนี่ยสักสักยกสักยกไหม
เออแต่เขาถล่มตัว
โอ
เออ้ เอาไหมเออเอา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 
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ฮะ
นั่นหน่อยแค่เข้ามากอดข้างหลังเขาแค่นั้นแหละ
ทำไมอ่ะ
หงายท้องตึงเลย
อ่า
ผมจะสาธิต
ครับผม
กอดอย่างนี้นะ
ไม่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 เอาตรงนู้นดีกว่าฮะ
เดี๋ยว
ทางนู้นดีกว่าฮะไม่ธรรมดานะเนี่ยเราเนี่ย
ไม่นึกว่าจะเป็นครูสอนพวกคาราเต้มวยปั้มแล้วจะเป็นคนบ้ากามด้วย
เอะอะ ครับผม บ้าสอนราม
อ่าเชิญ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 
ก่อนยังไงครับก่อนยังไงครับ
กอดข้างหลังกอดข้างหลังลองดูอ่ะขอพื้นที่หน่อยครับ ช้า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 ครับผมสอนให้
อ่า
หนูน้องด้วยอ่ะเริ่ม
แวบ
ฟืบเวียงปุ๊บนี่
โอ
แล้วจับทุ่มลง้ไปจบเลย
แล้วก็ตุ้มลงไป
อ๋อ
นะครับผมนี่คืออาจารย์นี่คืออาจารย์
สุดยอดจริงครับ
โอ
ครับผม
โอเคแล้วเขาเป็นครูเขาเป็นครูมาแล้ว
ครับ
ครับผม
ทางฝั่งพี่มีไงบ้างฮะ
มีของผมเป็นลูกศิษย์
เป็นลูกศิษย์
โอ้โหแค่ลูกศิษย์ก็กินครูขาดแล้ว
เชิญลงมาเลยเชิญลงมาเลยฮะ
ก็เชิญพบกับลูกศิษย์ซ่านะครับ ไม้แล้วก็เต้
ทีมน้ำเงินคุณเต้และคุณไม้หนุ่มสาวหัวใจโจที่บอกว่ากำแพงของพวกพี่นะสบายสบายแบบว่าผมไม่ได้หมอนะพี่
จิตใจตรงกัน พันรักใหม่ สุขใจเหลือเกินรักเพลินสดใส มอบรักให้เธอ ใจฉันเมื่อลอย หากเธอยังคอยฉันพลอยอิ่มใจ
นี่ยังดูเด็กมากอยู่เลยนะ
เด็กครับ
อายุเท่าไหร่ฮะอายุเท่าไหร่ฮะ
สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ด
ยี่สิบสองครับผม
ยี่สิบสองยี่สิบสองนี่ไว้หนวดงี้เหรอ
<laughs> อย่าไปดึงเขา
โอ้หนวดยาวมากนะ
โง่โง่เฮงเขาโง่เฮงเขา
เอ
โงเฮงครับผม
อเออความสามารถพิเศษอะไรบ้างไหมคะ มีไหมเต้นได้ไหม
ก็ ร้อง เต้นได้ค่ะ
เต้นได้ชอบเต้นอ่าดนตรี
โชว์โชว์หน่อย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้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 
มา
ให้เลย
เฮ้ย เฮ้ยครับ
ผมรู้เรื่องเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอดู
ผมผมพอครับ
โอเคโอเค
สาเหตุที่ต้องห้ามไว้ครับ
ทำไมฮะ
ผมทนอายไม่ไหวครับ
ลูกศิษย์คุณเนี่ยแน่แล้วเหรอขอเสนออาจารย์ผู้หญิงดีกว่าเชิญเลยครับผม
ผมขอทั้งคู่เลยได้ไหม
คู่เลยนะครับผม
ขอทั้งคู่ได้ไหมดนตรีมา
ดนตรีครับ โชว์ไปนี่ พอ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 ครับ
โอ้นี่อาจารย์นะเชิญครับเชิญครับ
แน่เสียดาย
อาจารย์นี่อาจารย์นะ
เสียดายวิชาที่เรียนมาเหลือเกินครับผม
เอาเป็นว่าวันนี้นะฮะเราจะมาต่อสู้กันกับกำแพงซ่านะครับมีทั้งหมดสามกำแพงกำแพงที่เราจะเริ่มเล่นก่อนคือกำแพงเดี่ยวและวันนี้นะครับสำหรับกำแพงเดี่ยวนะครับทีมที่ต้องเล่นก่อนนั่นก็คือทีมทีมสีน้ำเงิน
ครับผม ใจเหรอ ให้เขาตกน้ำก่อน
แต่วันนี้กำแพงเดี่ยวของเราไม่ธรรมดาครับกำแพงเดี่ยวของเรามีอุปกรณ์ด้วยนะครับเชิญอุปกรณ์
เดี๋ยวเหนื่อยคุณ
โอเคนะครับ
ครับผม
ไหวนะฮะ
พร้อมแล้ว
ไว้ครับ
พร้อมนะฮะโอเคถ้าพร้อมเชิญที่
พร้อมครับ
play area พร้อมไหม
พร้อม
ลูกศิษย์คนนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
ถ้าเกิดว่าคุณรอดไปได้แต่อุปกรณ์ร่วงคุณร่วงตาม
โอเคครับ
ถ้าพร้อมแล้วกำแพงซ่า
ไป
โอ้ตาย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  ไม่ได้เรื่องไม่ราวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตาคนนี้เขาทาเยอะจริงๆครับกำแพงนี้ต้องเอาตะกร้าผ่านไปด้วยแม่โดยจากรูแล้วเขาให้วางบนขาแต่พอใช้มือมันก็เลยยาวไม่ถึงก็เลยต้องโดนกำแพงชนติดคารูแบบนี้นี่เองครับ <laughs> สุดท้ายต้านแรงโน้มถ่วงของโลกไม่ไหวครับหัวก็เลยทิ่มลงน้ำไปพร้อมตะกร้าแบบนั้นว้าย ดังสุภาษิตเขาว่าใส่ตะกร้าล้างน้ำเลยนะครับเนี่ย
ติดนิดเดียวเอง
นิดเดียวครับผม
ติดนิดเดียว
ที่ถ้าเกิดไอ้ช่องเมื่อกี้ผมสามคนที่ผ่านสบายนะ
ถ้าไม่ทีมคุณทำได้
สามคนผ่านสบาย
แหมอยากเห็นมันเหลือเกินอยากเห็นมันเหลือเกิน
โอเคงั้นสรุปคะแนนก่อนนะฮะสรุปแล้วนะฮะทีมสีน้ำเงินนะครับแบบนี้ถือว่าร่วงนะรับไปศูนย์คะแนน
ไม่เป็นไรมีโอกาสแก้ตัว
เอาละตอนนี้โอกาสเทมาอยู่ทางฝั่งสีแดงแล้วนะฮะแน่นอนนะฮะกำแพงเดี่ยวของเรามีอุปกรณ์เหมือนกัน
มีเหมือนกัน
อ่ะเชิญอุปกรณ์
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวใครฮะ
อาจารย์ของผม
ส่งอาจารย์นะฮะ
อาจารย์สอนศิลปะป้องกันตัวผม
พร้อมไหมครับ
จัดการอาจารย์จัดการเลยั
พร้อมคร บ
ลุยเลย
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ play
อ่
ไปเลย
area
า
สู้ๆนะอาจารย์สู้ๆนะ
สีแดงพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับอาจารย์
พร้อมครับพร้อมครับ
พร้อมครับ
โอกาสเป็นของคุณแล้วนะฮะเก็บสิบคะแนนนี้ให้ได้นะครับ
อาจารย์แล้วเกิน ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วกำแพงซ่า
โอ้
พูดไปเลย
ภาพช้ามาเลยครับกำแพงนี้เช่นกันครับต้องยกโต๊ะผ่านไปให้ได้ครูโจ้ของเราครับทำได้เกือบดีแล้วครับติดตรงแขนที่กางออกมากเกินไปโต๊ะนั้นก็เลยคารูส่วนตัวคุณครูดันหงายหลังลงน้ำแบบนี้ครับโอ้โห แม่ใครนะมันช่างออกแบบรูเดี๋ยวคุณครูก็เอาไม้เรียวตีก้นซะเลยเนี่ย
เอาละฮะเป็นว่าทีมสีแดงนะครับแบบนี้นะฮะถือว่าร่วงนะฮะรับไปศูนย์คะแนน เพราะฉะนั้นตอนนี้โอกาสเปิดทั้งคู่
ครับผม
นะฮะยังมีโอกาสกันอยู่นะครับเพราะว่ายังมีให้เก็บกันยี่สิบคะแนนกับสี่สิบคะแนนในช่วงหน้า
ครับผม
สู้ไหมฮะสู้
สู้ครับผม
สู้ไหมครับ
สู้ครับ
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวกลับมาสู้กันต่อนะครับกับเกมกำแพงซ่า